โอเคมาดูกันต่อนะครับในส่วนของสี่ตัวท้ายเลขบัตรประชาชน อยู่ในบัตรประชาชนของใครก็ย่อมที่จะส่งผลต่อคนนั้นไม่มากก็น้อย เพราะว่าเลขแต่ละตัวที่มันเกี่ยวข้องกับเรามาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันต้องมีเหตุมันต้องมีปัจจัย มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งถึงมาอยู่กับเราและต้องเป็นเลขนั้น เหมือนเวลาที่เราซื้อบ้านเอ๊ะทำไมเราได้เลขบ้านนี้เออเวลาที่เราซื้อรถทำไมเราได้เลขทะเบียนรถนี้นะ เวลาที่เราเรียนตอนเป็นประถมนะฮะหรือว่าชั้นไหนทำไมเราได้เลขที่นี้เลขที่นะทุกสิ่งทุกอย่างครับมันจะมีเหตุและเป็นตัวปัจจัยที่ถูกกำหนด ว่าเฮ้ยช่วงนี้เราต้องเจออะไรช่วงนั้นเราต้องเป็นยังไง ฉะนั้นเนี่ยนะครับสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนก็ย่อมที่จะมีผลต่อชีวิต ของแต่ละท่านแต่ละคน ไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเพราะทั้งหมดของชีวิตคือเขาเรียกว่าวันเดือนปีเกิดที่ถูกกำหนดมาเป็นวาสนาให้กับคุณครึ่งนึงแล้วและส่วนที่เหลือนะมันก็คือตัวคุณนั่นแหละครับที่จะสรรสร้างกับสิ่งใหม่ๆกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่เห็นกับสังคมที่อยู่อย่างไรให้คุณประสบความสำเร็จและก็มีความสุขและมีโอกาสได้สั่งสมบุญบารมีในภพนี้สู่ภพหน้า มันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ดวงเพียงอย่างเดียวดวงมันแค่ปัจจัยหรือแนวทาง หนึ่งนะครับ ที่เรามีโอกาสที่จะเจอแต่ถ้าเกิดวันนี้เรารู้เท่าทันแน่นอนนะครับว่าชีวิตเราตัดสินใจเองได้คิดเองได้พิจารณาเองได้ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะปรุงชีวิตของเราหลังจากที่วาสนาเป็นแบบนี้ให้ประสบความสำเร็จและดีได้อย่างไรนะครับอ่ะมาดูในส่วนของสี่ตัวท้ายกันบ้างเป็นอย่างไรครับสองหกหกสองเป็นสุภเคราะห์ทั้งคู่โอ้โหถ้าสุภเคราะห์ก็ไม่ได้แรงนี่นะมันจะไปในเชิงของคำว่าดีโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสุภเคราะห์มักที่จะส่งผลในด้านของความเป็นเมตตาซะมากกว่า แต่สองกับหกเมื่อรวมกันเนี่ยมันคือแปดมันมีราหูซ่อนอยู่ในนั้นเออพอมันมีราหูซ่อนอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรครับ แน่นอนครับผลประโยชน์มันต้องมาอยู่แล้วเออคนที่มีสองหกหกสองเวลาทำอะไรเนี่ยนะมันจะมองที่ผลประโยชน์ก่อนไม่ยอมขาดทุนนะ มองว่าเอ๊ะทำไปแล้วจะมีกำไรเท่าไหร่ นะถ้ามีโอกาสที่เป็นกำไรเออโอเคก็เอาก็ทำก็บุกก็ลุยก็ลงเอาไป นะคือจะไม่ค่อยยอมพลาดในเรื่องราวของผลประโยชน์เป็นคนที่คิดและคิดอีกว่าเออทำแล้วมันจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่ามองในเรื่องของปัจจัยที่จะได้มากกว่าที่จะเสีย เพราะมีตัวราหูเข้ามาและบวกกับความที่มันมีดาวศุกร์คือเลขหกตัวเนี้ย นะมันคือเรื่องของคำว่า ความรักมันคือคำว่าการเงิน ดังนั้นเวลาที่มองก็ต้องมองให้ฉลาดมากขึ้นนะ มันถึงจะอยู่ได้เอาเงี้ยถ้าไปมองแบบใครมาชวนก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรไม่ครับความเป็นสองหกหกสองจะมีความฉลาดในการมอง ในการที่จะทำธุรกิจอะไรได้ค่อนข้างดีมากๆนะค่อนข้างดีมากๆและเลขนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ให้ผลดีกับในเรื่องราวของคำพูดคำจา เพราะสองกับหกเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่ มีความเป็นเสน่ห์ในตัวเองแล้วแต่พอมีแปดเข้ามาแฝงข้างหลัง มันบ่งบอกถึงวิธีการมันบ่งบอกถึงเทคนิคในการพูดการเจรจาพูดให้คนติดใจพูดให้คนรักพูดให้คนเกลียดเนี่ยมันอยู่ที่นี่หมดเลยนะดังนั้นเนี่ยนะครับพอเสน่ห์ในการพูดของคนที่มีสองหกสอง ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชน จึงทำให้มีคนต่างๆมากมายเนี่ย เข้ามาขอคำแนะนำปรึกษาอยู่บ่อยครั้ง นะเวลาเพื่อนอกหักโอ้ยปลอบใจเก่งเน่โอ้โหมึงต้องคิดอย่างนั้นสิมึงต้องทำอย่างนี้สิมึงต้องเชื่อตัวเอง <laughs> คือมันจะมีวิธีการหรือคำพูดที่ทำให้คนอื่นที่กำลังรู้สึก ท้อแท้นะ ในชีวิต คุณเป็นคนที่พูดให้มันมีพลังขึ้นมาได้นะเรียกได้ว่าเป็นนักพูดได้เลย นะ และ ใครก็แล้วแต่เวลาที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกมีความสุขมีความสบายใจกับบ้านนะโอ้ขอบคุณมากเลยนะเพราะเวลาที่คุณพูดมันเหมือนกับคุณเข้าใจชีวิตเขาเข้าไปถึงจิตวิญญาณของความเป็นเขาได้อย่าง อย่างดีเยี่ยมอ่ะเหมือนคนอื่นมองว่าคุณคือศาลาพักใจอ่ะมีปัญหาอะไรก็มาหามันนี่แหละมีปัญหาอะไรก็มาหามันนี่แหละ <laughs> จึงทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์หลงไหล นะแบบ มันมันรู้สึกมันมีความสุขอ่ะนะเวลาที่คุณอยู่กับคนน้นคนนี้ดังนั้นเหมาะในเรื่องของการเป็นนักพูดค่อนข้างมากและแน่นอนนะครับว่าเลขนี้มันคือเลขของคำว่ารสนิยมสูง ใช้ของอะไรเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเออน่ากลัวนะเขาเรียกว่าซื้อของแพงนะชอบใช้ของที่มันรู้สึกว่ามีระดับหน่อยเออมันจะได้สมนาสมตาฉันนะแต่การใช้ของคุณเนี่ยใช้เก่งแต่ก็โคตรหาเก่ง นะเป็นคนที่ไม่ได้มีวิธีการในการใช้ชีวิตแบบช่องทางเดียว คุณเป็นคนที่มีวิธีการหรือช่องทางในการหาเงิน มากอะดังนั้นถ้าในยุคนี้โซเชียลเนี่ยโอ้โหเป็นไลฟ์โค้ชเป็นไลฟ์อ่าไลฟ์สดขายคงขายของเนี่ยโอ้โห คนดูไลฟ์เต็มนะพูดอะไรเขาก็อยากซื้อเพราะ ข้อดีหรืออาวุธที่สำคัญของคุณเนี่ยมันอยู่ที่คำพูดไง นะเพราะว่าเลขคู่นี้เนี่ยเสน่ห์มันอยู่ที่คำพูดคำจานะครับถือว่าเป็นอาวุธแบบหมัดน็อกอ่ะอืมผมต้องใช้คำว่ามันคือหมัดน็อก แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้ามองในด้านความรักเลขนี้เนี่ยนะครับ ให้ระวังให้ดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ระวังเรื่องของคำว่า กิเลส มันจะครอบงำทำให้มักที่จะ มีรักง่าย หรือบ้านเราเขาใช้คำว่ามักที่จะเสียตัวกันง่ายๆนะเออเหมือนกับมักมีเล็กมีน้อยนะเวลามีก็มักที่ไม่เปิดหน้าเปิดตาไม่ค่อยออกงานสังคมนะครับเป็นรักแบบหลบๆซ่อนๆนะอยู่ตลอดเวลา แต่ คุณไม่ต้องห่วงต่อให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันคือ มันคือเสน่ห์ของคุณนะ ชีวิตคุณมันไม่ได้ลำบากถ้ามันมีเลขนี้เข้ามาเพราะมันจะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือหรือสนับสนุนอุปการะคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะด้วยอะไรครับเพราะด้วยเสน่ห์เพราะด้วยคำพูดเออเพราะด้วยวิธีการที่คุณอยู่กับคนเป็นนะต่อให้ไม่มีใครมาอุปถัมภ์หรือสนับสนุนคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้วนะใช้เก่งก็ช่างแต่ทำไมละหาเก่งอ่ะมันมีวิธีการของมันอยู่แล้วนะดังนั้นวิธีคิด หรือมุมมองของคุณเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะไปในเชิงบวกได้ค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คืออีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจ สองหกหกสองอยู่ในเลขท้ายบัตรประชาชนใครถือว่าโชคดีนะมีอะไรให้คุณได้ เบาอกเบาใจขึ้นมาพอสมควรนะครับอ่ะนี่คือรายการเส้นทางดวงครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริง ศาสตร์แห่งความเชื่อ สู่ความสำเร็จที่มั่นคงฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆนะครับในช่องของเราให้กับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับได้มีโอกาสได้รู้จักแล้วก็ติดตามผมจะได้มีกำลังใจครับในการที่จะคิดจะทำหรือหาเรื่องดีๆมาแบ่งปันมาบอกกล่าวให้กับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาอยากจะรู้เรื่องฮวงจุ้ยอ่ะเดี๋ยวพอเสร็จเรื่องกลุ่มเกี่ยวกับตัวลงตัวเลขอะไรต่างๆมากมายผมมีเวลาผมจะทำเรื่องฮวงจุ้ยให้หลายๆท่านฟัง นะเพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการปรับแก้ชีวิตของตัวเองหรือบ้านของตัวเองหรือธุรกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จและก็ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่าอีกหนึ่งคู่ หลังจากสองหกหกสองผ่านไป คือสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นคู่ศัตรูนะเป็นคู่พลัดพรากเป็นคู่หนี้คู่สินด้วยเออถ้าอยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนใครเนี่ยมันจะใช้ชีวิตยังไงอะเออเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่รู้กัน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัช ชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ